Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวX Drake กันนะท่านผู้ชมเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ สายโซออนนะท่านผู้ชมนะสายโซออน ไดโนเสาร์นะครับ เป็นไส้ศึกของทหารเรือนะฮะท่านผู้ชมนะโอเค เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มากันด้วยเราจะเอาตัวตึงเราลงมาเล่นด้วยนะครับ นี่ ไอ โซโลนะท่านผู้ชมนะโซโลวาโนคุนี่ครับไปคนดูกดเลยดิ รอบนี้เจอตึงไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยลืมเอา skill เสริมเข้ามาอีกูเรียบร้อย อย่างงี้ ลืมดู สวยแล้วบอกเลยสวยเลยบอกแล้ว ไต่แรงซะด้วยนะคนดู <laughs> โอ้มันเอาคิงมาเว้ย ตัวโหดนะคนดูผมพูดเลยตัวคิงเนี่ย นี่สวยครับ สวย นี่เนี่ย สวย เรียบร้อยครับ อุ้ยหลับ โอ้โหโดนจนได้ skill อย่างนี้ นี่ โอ้โห นัวจัดคนดูผมไม่ได้ skill เสริมมาว่ะโหเซ็งจัดเลย นี่โดนไปซะ ลูกพี่ อุ้ย ไอ้ skill หมุนติ้ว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 นี่มันเอามาจากไหนนักหนาวะเนี่ยแล้วขามันติดไฟด้วยนะคนดูนะ เจอนี่สู้ยากเหมือนกันนะครับคนดู โอ้โหมันลอยอ่ะมันลอยอยู่ข้างบนน่ะ สวย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ไหว โดน โอ้โหโดน skill ไข่วะกูโดน skill ไข่วะเนี่ยโดน skill คิงนี่มา โอ้ย โอ้โห เรียบร้อย อีกดีเราไปหวันแล้ว skill แม่งโคตรเหลี่ยม นี่เลยครับสวย สวย โดนเป็นไงล่ะเจอสตีฟครับมันเปิดบูทไฟได้โทษทีวะน้อง เออ โอ้ โอ้สวยงั้นแหละ เรียบร้อย <laughs> วาราชิดารุ ไว้วันนี้ครับบอกเลย มาดิ จิ้วปิ้ว เอาดิเอาดิ สวย นี่เลยครับ เฮ้ยเกือบไปแล้ว มีดีเรียบร้อยไม่มีมันไม่มีผ่าไม่มีผ่า ไม่มีผ่าไม่มีผ่าก็เจ็บดิครับบอกเลย โดน สวยสวย นี่เนี่ย เรียบร้อย <laughs> สติปเราดีกว่าคนดู นี่ เฮ้ย นี่เนี่ยเป็นไงล่ะติดได้โทษที โดนอยู่โดนอยู่ อุ้ยโอ้โหโดนจับเรียบร้อยครับช็อตนี้ปึ๊บ เอาดิเอาดิ โอ้โห เอาจัดเอาจัด ย่า นี่เน่สวยครับโดน โอ้ สับครับสวยโอ้โอ้ อื้อ นี่เอาไปกิน เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะไต่แรงนี่เอาเรื่องนะคนดูผมพูดเลย เล่นแบบยากจัดเลยอ่ะ กว่าจะชนะได้แต่ละรอบนะ เจอแต่คนเก่งนะครับ ผมดูภารกิจก่อน ต้องไปสุ่มคิงสักรอบนั่นนี่นะคนดู ได้ใบหนึ่งพอดีสวย โอเคเหลืออีก31การันตีนะท่านผู้ชมนะ ดูนะผมมาเล่นเก็บวินสโมกเนี่ยซันจิวินสโมกนะครับ ถ้าได้ชุดดิโคตรเท่ซันจิเรา อันนี้เรจูโอเคได้แล้วนี่ เอามาเลย5ตัว เปิดเลยครับสวย กี่ชิ้นส่วนแล้วน่าจะได้นี่10นะ ตอนนี้มีกี่ชิ้นส่วนแล้วเรจู ลืมเก็บอันนี้อันหนึ่งโอเครู้เรื่องฟืบฟืบออกมา ดูชิ้นส่วนก่อนนะครับคนดู ชิ้นส่วนตัวละครเรจูอยู่ไหนเว้ย ใช่เรจูไหมวะคนดูผมจำชื่อไม่ได้หรอก ดูก่อนนะ อินุอาราชิ ไหนวะ โอเค ปึ๊บ เนี่ยมันมีให้สุ่มเหมือนพวกนี้อยู่นะ เนโกะมามูชิ วินสโมกนี่ ผมไม่รู้ว่าผมเหลืออีกกี่ชิ้นส่วนนะคนดู กว่าจะได้นางเนี่ยเราน่าจะ20นะอันนี้ก็น่าจะได้อีก10แต่ผมชนะอีกสัก2รอบถึงจะได้ ครบ20ตัวพอดี ไปคนดู ลุยกันต่อ ลงแรงกันต่อหล่ะการ Let's go โอ้โหโดนแล้ว X Drake เราโอ้มันแบน X Drake นี่มันกลัวขนาดนั้นเลยนี่หว่าคนดู มันกลัว X Drake เราขนาดนั้นเลยนี่หว่า เอาลูฟี่วาโนะแล้วกัน มา เอาเว้ยเอาเว้ย เย้ ได้อีกสักสองรอบอะคนดูชนะนี่ผมได้นั่นแหละ ไหวอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โห เอ้ย skill ไม่ได้เลยคนดูนะโดนโซโลวาโนะ ชุดดำซะด้วยนะ ว้า อีกชูริว เอาเว้ย นี่ดีดก่อนเลยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ สวย มาดิมาดิ นี่เหยียบหัวทีนึง ของกันยางยืด นี่อัดเลยดิครับสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เหยียบหัวทีนึงอ้าวกูแตกได้ไงมา อะไรวะเนี่ย มาดิ สวยลูด นี่เรียบร้อยครับ เอาดิ <laughs> ได้รุ่นได้รุ่น นี่ดินี่ดิสวย สวยเอาดิ สวย เรียบร้อย สับยาวๆฮะ อุ้ย อุ้ยโดนคืนคนดูโดนคืน สวยช็อตนี้แหละหลบไม่ได้ นี่แหละเอาดิ <laughs> Come on baby easy bro นี่เรียบร้อย สวยครับ สวยครับ เอาดิเอาดิ นี่เลยเรียบร้อย อุ้ยไอพวกนี้มันสเต็ปกดชิปลบจริงๆ บากะ นี่เลยครับสวย กูสิงว่ะ
見損なった。
เอ้ย
虫けらの顔は、
เอ้ ย
俺はお前を過大評価していたようだ。
ตายรัวๆเลยคนดู อีกตัวเดียวนะนี่โอ้โหอีกตัวเดียวผมก็ชนะแล้วลูกพี่ ให้กันน้อย สวย นี่แน่
覚えちゃいない。
เฮ้ย สวย
勝負は預けよう。
อ้าย
招いていない。悪いが、
โอ้ย
この距離で外すことは万に一つもありえぬ。
เกม มันควรชนะนะคนดูหลบรัวๆอยู่นั่นแหละ กูจะแตก ไอ้เศษ สวย นี่ หลบให้รัวๆเถอะอย่างเงี้ย
俺を倒せると思ってやがる。
เอาดิ ไปหวันซ้ายหนุ่ม เรียบร้อยครับคนดูแตก โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า